วันนี้เราจะมาทำผัดเผ็ดกบ เป็นกบสับนะนี่สับละเอียดแล้ว พริกแกงนี่เลยเครื่องเทศแค่นี้เอง นี้ใช้ใบ ยี่หร่ามา ดูกัน กระทะร้อนแล้วเทน้ำมันใส่ ไม่ต้องเยอะนะครับถ้าไม่พอเดี๋ยวเราใส่ทีหลังได้ กระทะมันร้อนอยู่แล้วใส่พริกได้เลย นี่พริกแกงครัวแม่มะลินะทำเอง ก็ดูว่าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่มาก ชอบเผ็ดก็เลยใส่เยอะหน่อย แล้วก็เติมน้ำไปผัดพริกแกงให้หอมก่อน เราไม่ต้องใส่น้ำเยอะเดี๋ยวตอนหลังเราจะผัดแบบแห้งๆ เดี๋ยวผัดไปสักพักนึงก่อนแล้วเดี๋ยวได้ที่แล้วเดี๋ยว เราก็ค่อยใส่ ผัดมาสักพักแล้วก็ ได้ที่แล้วหอมดีพริกแกงเนียน ใส่เนื้อกบเลย เราใช้ <coughs> อย่าไปคนมันนะ ใช้วิธี เนี่ยแล้วก็พลิกกลับมัน มันจะได้ลดความคาวของเนื้อกบ เนี่ยครับประมาณนี้นะพอมันสุกแล้วเนี่ยเราก็จะคนได้ แล้วก็ผัดแบบนี้ผัดไปให้มัน แห้งๆเกือบแห้งเลย เราไม่เอาผัดแบบน้ำๆ แห้งประมาณนี้เราก็ ใส่นี่เลยใส่กระชาย กับเม็ดพริกไทยนี่ไทยเราไม่ใส่เป็นช่อเราใส่เป็นเม็ดเราแกะเป็นเม็ดเม็ด ปรุงรสไปเลยก็ได้ซีอิ๊วขาวหน่อยนึง แล้วมันก็จะเริ่มแห้ง เราใส่ผักไป ใส่รสดี มาสัก2 ช้อนชา รสสักช้อนชาหนึ่งไม่ถึงดี